วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำนายดวง รายวันตามวันเกิดของท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวัน วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันพุธกลางคืนนะครับ สำหรับ วันนี้จะทำนายดวงของท่านในวัน พุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าดวงของท่านในแต่ละวันเกิด ในวันพรุ่งนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา อธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ วันพุธกลางคืน ขอให้ไพ่ช่วยทำนายให้ว่าดวง ในวันพรุ่งดวงชะตาในวันพรุ่งนี้ ในวันที่ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวง ท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ สำหรับดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันอังคาร ดวงของท่านที่เกิดวันพุธ ดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัส ดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ ดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ และดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับหรือวันราหู เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่า ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงของท่านในวัน พุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านได้ไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ ที่แสดงถึงว่าการติดต่อค้าขายของท่านเนี่ยท่าน จะได้เจอกับลูกค้าเก่าๆที่มาคอย อุดหนุนท่านนะครับ เป็นไพ่ที่สื่อถึงการพูดแล้วได้ตังค์นะครับ ถ้าท่านที่ เปิดร้าน ค้าขายนะครับก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดนะครับ ใครที่เปิดร้านใครที่ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้ไพ่สามเหรียญเนี่ย ท่านจะมีลูกค้าไม่ขาดนะครับไม่ขาดมือเลยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็ ติดต่อค้าขายได้ดีนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับจะมีลูกค้ามาอุดหนุนท่านไม่ขาดนะครับอุดหนุนโดยเฉพาะลูกค้าเก่าๆจะเวียนมาอุดหนุนท่านนะครับ ใครที่เป็นเซลล์เป็นอะไรก็พรุ่งนี้ก็พูดได้ตังค์นะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับ เรื่องการค้าขายโดยเฉพาะการค้าขายนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ท่านได้ไพ่ ในวันพุธที่ยี่สิบสองท่านได้ไพ่ Tower นะครับไพ่ The Tower เนี่ยเป็นไพ่ของ เอ่อเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับเป็นเหตุ ปัจจุบันทันด่วนเหตุจุลหุกนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ให้ท่านระวังนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าท่านจะขับรถขับเรือหรือว่า เดินทางนะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องฟืนเรื่องไฟนะครับระวังเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับ ต้อง มีสติเยอะๆนะครับพรุ่งนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่ต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษนะครับ การทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ละเอียดรอบคอบนะครับท่านสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็เป็นไพ่ที่ สื่อไปในทางที่เสียนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมา ทุบตึก อา อาชีพที่เกี่ยวกับการ ก่อสร้างการรื้อถอนการ อะไรที่มันตรงข้ามกันกันกับการทำลายนะครับ เป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับการทุบการทำลายการอะไรเนี่ย มันจะ ให้คุณกับท่านนะครับ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ท่านได้ไพ่อัศวินไม้เท้านะครับไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยพรุ่งนี้ท่านก็จะสื่อถึงว่าท่านอาจจะต้อง มีการเดินทางนะครับท่านอาจจะต้องไปติดต่อ งานติดต่อ กิจการ อะไรก็แล้วแต่นะครับไพ่ใบนี้ก็พรุ่งนี้ก็บางหลายๆท่านก็อาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับเพื่อไปติดต่องานนะครับไปเรื่องงานก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับ เป็นไพ่ที่เดินทาง ไปทำงานและจะประสบความสำเร็จนะครับไพ่อัศวินไม้เท้านะครับ ก็ท่านก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นไพ่ดีนะครับเป็นไพ่ที่สื่อถึงการเดินทางติดต่อนะครับอาจจะได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะครับ พรุ่งนี้ก็ชีพจรลงเท้านะครับ สำหรับท่านที่เกิดวัน พุธกลางวันนะครับ ท่านได้ไพ่ Page of Cups หรือไพ่เด็กถือถ้วยนะครับพรุ่งนี้ท่านวันที่ยี่สิบสองเนี่ย วันพุธเนี่ยท่านจะมีเซนส์ที่แรงนะครับท่านมีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับถ้าท่าน รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดมันก็มักจะเกิดจริงๆนะครับก็ให้ท่านเชื่อในสัญชาตญาณของท่านนะครับเพราะว่า เซนส์ท่านแรงนะครับแล้วถ้าท่านอาจจะได้รับข่าวดีนะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับท่านที่ เกิดวันพุธกลางวันนะครับอาจจะมีข่าวดีนะครับ ก็เป็นเป็นไพ่ที่ถ้ามีบุตรบริวารก็เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นเป็นคนที่เรียบร้อยนะครับเป็นเด็กดีนะครับ เชื่อ ว่านอนสอนง่ายนะครับเป็นเด็กดีแต่ว่าเป็นเด็กดีไม่ดื้อแต่ก็อาจจะไม่ได้ขยันมากนะครับ การเรียนก็อาจจะปานกลางอะไรแบบนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดวัน พฤหัสนะครับพรุ่งนี้ท่านก็จะมีความขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะครับท่านจะ มีหัวการค้านะครับ พรุ่งนี้ท่านก็อาจจะได้กินดอกกินผลนะครับบางท่านอาจจะได้รับดอกผลจากการลงทุนลงแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเงิน ไม่ว่าดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ย จากที่ท่านไปลงทุนเอาไว้นะครับหรือว่าท่านทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะได้รับ ดอกผล หรือว่าได้รับ ได้มีเงินมาก้อนหนึ่งเพื่อมาขยับขยายธุรกิจกิจการของท่านนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่เจ็ดเหรียญนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ขาดเงินนะครับมีเงินมีทองใช้สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ท่านได้ Page of Swords นะครับท่านได้ไพ่เด็กเด็กดาบนะครับ ไพ่เด็กดาบจะสื่อถึง พรุ่งนี้ท่านอาจจะมีลักษณะของความ ความดื้อความเอาแต่ใจนิดหนึ่งนะครับ เป็นเป็นคนที่มีความ คิดที่จะเอาชนะนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคือค่อนข้างจะแข็งกร้าวนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เหมาะสำหรับคนที่เรียนช่างเรียนทำงานที่ต้องใช้แรงนะครับ เ, เด็กถือดาบก็จะเหมาะกับงานที่ต้องโลดโผนนิดหนึ่งนะครับต้องบู๊นิดหนึ่งนะครับก็พรุ่งนี้ก็ ไม่ค่อยยอมใครนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้ถ้า วันที่ยี่สิบสองวันพุธที่ยี่สิบสองท่านได้ไพ่เก้าดาบนะครับสำหรับไพ่เก้าดาบเนี่ยเป็นไพ่ ของความเครียดความวิตกกังวลนะครับ ไพ่ไพ่เป็นภาพของคนที่นอนไม่หลับนะครับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เข้ามาแล้วท่านแก้ไม่ตกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าท่านอาจจะวิตกกังวลไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่เกิดเหตุการณ์แต่ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงความเครียดนะครับ ความเครียดความวิตกกังวลนะครับความกลัวนะครับ ก็ให้ตั้งสติว่าบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือยัง เป็นแค่ความรู้สึกของของเจ้าชะตาที่กังวลไปเองนะครับเหตุการณ์นั้นก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ไม่น่าจะไม่น่าจะต้องวิตกกังวลมากไปนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันราหูนะครับ ก็ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันราหูพรุ่งนี้ท่านได้ไพ่ The Lover นะครับไพ่ The Lover เป็นไพ่ ว่วงแห่งรักนะครับไพ่ที่อาจจะพรุ่งนี้ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็อาจจะ ถ้าคนโสดก็อาจจะ มี มีรักมี เนื้อหอมนะครับอาจจะ ได้ ถ้าได้ สัมพันธ์กับ ได้ มีความรู้สึกดีๆกับ ใครบางคนนะครับ อาจจะมีความรักเข้ามานะครับ คือไพ่ว่างแห่งรักเนี่ยบางทีมันไม่ได้สื่อว่า เป็นคู่ที่ใช่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพรุ่งนี้ท่านก็อาจจะมีจิตใจพองโตนะครับอาจจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าเออ ถูกชะตาอะไรแบบนี้นะครับก็ไพ่ไพ่ใบนี้ก็ สื่อถึงว่าเราจะเป็นคนที่ เนื้อหอมนะครับพรุ่งนี้ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนี่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งไพ่ใบนี้อาจจะมีการ มีมือที่สามเข้ามาแทรกได้นะครับเพราะว่าความเนื้อหอมเหมือนกันนะครับ ไพ่วีนัสไพ่ดาวพระศุกร์ไพ่ของคนที่มีเสน่ห์นะครับอาจจะมีคนเข้ามา เกี่ยวเกี่ยวพาราสีได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับมีครอบครัวแล้ว ก็โดยรวมๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีวันที่เกิดที่ท่านที่เกิดวัน จันทร์เนี่ยก็พรุ่งนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าการอุบัติเหตุการเจ็บไข้ไม่สบายในลักษณะปัจจุบันทันด่วนนะครับหรือว่าไอ เอกสงค์เอกสารต่างๆนะครับ ถ้าเป็นความรักก็อาจจะทะเลาะอย่างรุนแรงได้นะครับอาจจะเลิกถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้นะครับพวกนี้ก็ให้ตั้งสติดีๆนิดหนึ่งนะครับว่าต้องระวังความผิดพลาดในงานในทุกอย่างนะครับ ไพ่ The Tower ขึ้นนะครับก็พรุ่งนี้ก็มีสตินะครับขับรถขับเรือก็ต้องระวังนะครับ ส่วนท่านที่เกิดวัน วันศุกร์นะครับก็พรุ่งนี้ก็ต้องระวัง อารมณ์นิดหนึ่งนะครับการแสดงออกที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแข็ง ก้าวร้าวนิดหนึ่งนะครับต้องระวังนิดหนึ่งว่า มันอาจจะสร้างศัตรูได้นะครับ แล้วก็วันเสาร์ที่ขึ้นไพ่ เก้าดาบนะครับก็มาก็จะมีความเครียดนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์นี้ก็พรุ่งนี้อาจจะเครียดเป็นพิเศษนะครับมี มีปัญหาอะไรที่บางทีวิตกกังวลมากๆทำให้วิตกกังวลอะไรแบบนี้ครับ ส่วนไพ่ ที่ที่ของท่านที่เกิดวันอื่นเนี่ย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับท่านจะทำมาค้าขายดีมีลูกค้า ก็ขอแวะเวียนมาสนับสนุนพูดพูดได้ตังส่วนท่านที่เกิดวัน วัน อังคารก็มีโอกาสได้เดินทาง ไปติดต่องานในต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ พรุ่งนี้ก็คล่องตัวดีนะครับความคิดความอ่าน คล่องตัวส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางวันก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับ ส่วนวันพฤหัสก็ เงินข้าวนะครับอาจจะได้เงินก้อน เพื่อมาใช้ในการขยับขยายกิจการหรือมา ลงทุนนะครับส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็พรุ่งนี้น่าจะตลบอบอวลไปด้วย ความรักนะครับห่วงแห่งรักนะครับ ก็สำหรับ ดวงรายวันของท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็ วันเสาร์และวันพุธกลางคืนหรือวันราหูนะครับ ดวงชะตาประจำวันของวันที่ วันพุธที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ ช่วยสนับสนุนหมอนะครับในช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิป ออกมาเยอะๆแล้วก็จะได้เผยแพร่ไปในวงกว้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ